สวยเข้าที่แห่ทักผิดคล้ายพิงกี้สาวิกา เปิดหน้าใหม่เอ็มบุษราคัม ไม่เชื่อสายตาลืมภาพลูกสาวหม่ำจ๊กมก เอ็มบุษราคัมวงษ์คำเหลา ทายาทของตลกชื่อดังหม่ำจ๊กมก เป็นอีกหนึ่งคนดังที่เปิดเผยเรื่องการเสริมความสวยของตัวเองเสมอ แต่ก็มักจะมีชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์ และแสดงความคิดเห็นไม่ค่อยเห็นด้วยจนเกิดกระแสต่างๆเข้ามาอยู่เสมอ โดยหลังจากทำสวยมา ก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจำแทบไม่ได้เลยทีเดียว พอหน้าเปลี่ยนเป็นสาวฝรั่ง ขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนก็บอกว่าเหมือนพินอคคิโอ แต่ทั้งนี้ก็ต้องให้เวลาการพักหลังการทำมา เนื่องจากใบหน้าของสาวเอ็มบุษราคัมนั้นยังไม่เข้าที่ ซึ่งในตอนนั้นก็มีหลายคนเข้ามาให้กำลังใจเธอ อีกทั้งยังเข้ามาชื่นชมว่าเธอนั้นคิดถูกเพราะหน้าใหม่ของเธอนั้นสวยมาก ซึ่งก่อนหน้านี้สาวเอ็มบุษราคัมก็ได้ออกมาเปิดใจว่าทำไมโลกโซเชียลมันถึงกว้างไกลจนทำให้คนใจแคบลงไปเรื่อยๆ คอมเมนต์แบบใจแคบกับคนที่ไม่รู้จักได้ขนาดนี้ บางทีก็ไม่ใช่ถังขยะที่จะเอาอะไรไม่รู้มาใส่ แล้วหวังว่าเขาต้องรับได้ ต้องทนได้ เพราะเขาเป็นที่รู้จัก เป็นดารา เป็นเน็ตไอดอล เป็นอินฟลูเอนเซอร์ แล้วอยากให้เขาไม่ตอบโต้ ถ้าตอบโต้ก็หาว่าเขาไม่อดทน ตลอดชีวิตของเอ็มที่ขนาดไม่ได้เป็นดารานะ เป็นแค่ลูกดาราก็โดนตลอดเวลา เป็นลูกหม่ำก็ว่าเป็นลูกอีสานก็ว่า แต่งตัวก็ว่า ทำผมก็ว่า เป็นนักเรียนนอกก็ว่า กลับมาทำงานกับพ่อก็ว่า จะแต่งงานก็ว่า ทำหน้าใหม่ก็ว่า ให้ลูกเรียกเอ็มว่าม้าก็ว่า เรียกพ่อตัวเองว่าป๊าก็ว่า มีลูกก็ว่า ถ่ายคลิปกับพ่อก็ว่า อยู่เฉยๆก็ว่า ทำไมเป็นตัวเองมันยากจัง บางทีก็เหนื่อยใจนะ จำไว้ไม่ต้องมาคิดแทนลูกฉัน ว่าฉันจะเป็นแม่ที่ดีได้หรือไม่ เพราะฉันเป็นแม่ที่ดีที่สุดของลูกของฉัน ไม่ได้เป็นแม่คุณค่ะ แล้วฉันก็ทำหน้าที่ลูกที่ดีที่สุดสำหรับพ่อของฉัน คุณไม่ใช่พ่อฉันค่ะ ขอขอบคุณคนที่คอยปกป้อง ด้วยการกระโดดเข้าไปเวลาเจอความคิดเห็นไม่ดี คอยดูแลรักษาจิตใจ คอยรักคอยตามชื่นชม ซึ้งในความน่ารัก และขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักของเอ็มนะคะ ล่าสุด เอ็มบุษราคัม ก็ได้เผยใบหน้าใหม่ที่เข้าที่ ซึ่งบอกได้เลยว่าสวยสุดๆ จนถึงขั้นมีคนเข้ามาคอมเมนต์ชมกันอย่างล้นหลาม โดยหนึ่งในนั้นได้เผยไว้ว่ามองครั้งแรกเหมือนพี่พิงกี้มากๆเลย งานนี้เอ็มบุษราคัมก็ได้กล่าวถึงพิงกี้สาวิกา พร้อมถามกลับว่าเหมือนไหมคะ จากนั้นพิงกี้เองก็ได้ตอบทันทีว่าสวยมาก ต้องยอมรับว่าหลังจากทำมาแล้ว สาวเอ็มสวยละมุนขึ้นมาก บวกกับการแต่งหน้าทำผม แต่งตัวยิ่งทำให้ดูสวยสง่ามากกว่าเดิม เรียกได้ว่าตอนนี้นั้นสวยทุกจุดเลยทีเดียว โดยงานนี้เอ็มบุษราคัมก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าบางสิ่งบางอย่างเราจะนำมาใช้ก็ต่อเมื่อมันจำเป็นเท่านั้น เรียกว่างานนี้เอ็มบุษราคัมได้ใจชาวโซเชียลไปอย่างล้นหลาม อีกทั้งยังได้รับคำชื่นชม ทัศนคติและความสวยครั้งใหม่ของเธอเป็นจำนวนมาก